รายการค้าในวันนี้คือรายการค้าวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ซึ่งเป็นรายการปรับปรุงนะคะ หัวข้อย่อยที่สอง การให้ทำการปิดยอดภาษีซื้อและภาษีขาย หากมีการขอคืนภาษี ให้ทำการตั้งลูกหนี้กรมสรรพากรเอาไว้ เพื่อทำการขอคืนภาษีในเดือนถัดไป แต่ถ้ามีภาษีที่ต้องนำส่ง ให้ทำการตั้งเจ้าหนี้กรมสรรพากร เพื่อรอนำส่ง และชำระเงินค่าภาษีในเดือนถัดไป หัวข้อนี้จะตรงกับ Case Study ชุดที่หนึ่ง หน้าที่ ยี่สิบหก ค่ะ สำหรับรายการนี้ ขั้นตอนแรกที่เราจะต้องทำก็คือ เรียกดูรายงานภาษีซื้อและรายงานภาษีขายก่อนนะคะ เมื่อได้ตัวเลขแล้ว เราจึงไปทำการบันทึกบัญชีเพื่อปิดยอดภาษีซื้อและภาษีขายค่ะ กลับไปที่โปรแกรมนะคะ รายงานภาษีซื้อและภาษีขายจะอยู่ที่รายงานภาษีมูลค่าเพิ่มและภาษีหักหน้าที่จ่ายค่ะ เราจะเลือกพิมพ์รายงานภาษีขายก่อนนะคะ เลื่อนมาที่หัวข้อรายงานภาษีขาย เมนูรายงานภาษีขายรวมยื่นเพิ่มเติม รหัสเมนู พี แวต Sale หนึ่ง นะคะ การที่เราทราบรหัสเมนู เมื่อเราจะเข้าไปหาเมนูนี้ เราสามารถค้นหาตามรหัสเมนูที่อยู่ด้านบนนี้ก็ได้ค่ะ ในที่นี้เราจะเข้าไปทำงานเลยนะคะ กดปุ่ม Enter หรือ Double Click ค่ะ เข้ามาแล้วโปรแกรมจะแจ้งข้อมูลว่าจะเลือกพิมพ์ของเอ่อข้อมูลของสาขา ศูนย์ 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 นะคะ ก็คือสำนักงานใหญ่นั่นเอง และจะให้เราเลือกช่วงเดือนนะคะ ของวันที่ในใบกำกับภาษี เราจะเลือกพิมพ์วันที่เดือนและปีของใบกำกับภาษีเป็น ศูนย์ หนึ่ง ทับ สองห้าห้าแปด นะคะ ถึง ศูนย์ หนึ่ง ทับ สองห้าห้าแปด สำหรับประเภทของ แวต เราจะเลือกให้ออกมาทุกประเภทนะคะ แต่ที่จริงที่เราทำรายการนี้จะมี แวต ประเภทเดียวคือ หนึ่ง แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่เผื่อว่าเราหาดเผลอไปบันทึกผิดประเภท โปรแกรมก็จะได้ list ออกมาให้เราเห็นว่า รายการที่ผิดประเภท แวต อยู่ที่ แวต ประเภทอะไรนะคะ สำหรับรายละเอียดที่เราต้องแก้ไขก็จะมีเพียงเท่านี้ เราคลิกที่ปุ่มโอเคด้านล่างเลยค่ะ โปรแกรมก็จะให้เลือกว่าจะพิมพ์ออกทางใดนะคะ เราเลือกดูทางจอภาพกดปุ่ม Print ค่ะ ตอนนี้โปรแกรมแสดงยอดของรายงานภาษีขายเรียบร้อยแล้วนะคะ เอกสารที่มาแสดงรายงานภาษีขายจะมีสี่รายการนะคะ รายการแรกก็คือรายการวันที่สองมกราคมที่เป็นการขายเชื่อนะคะ วันที่ห้ามกราคมซึ่งเป็นการขายสดให้เคมอเตอร์ วันที่สิบสี่มกราคมที่เป็นการขายเชื่อให้บริษัทบริสโตน และวันที่ยี่สิบมกราคมที่เป็นการลดหนี้เงินเชื่อให้บริษัทบริสโตนค่ะ มาดูยอดภาษีขายกันนะคะ ตัวเลขภาษีขายที่ได้ก็คือ สี่แปดเจ็ดเก้าจุดศูนย์ศูนย์ ค่ะ สำหรับท่านใดที่ได้ทำมาพร้อมกัน แต่ได้ตัวเลขจากรายงานภาษีขายไม่ตรงนะคะ ให้ไปตรวจสอบดูว่ามีรายการใดที่ไม่ถูกต้อง ลองดูนะคะ สำหรับคอลัมน์นี้จะแสดงสาขาของลูกหนี้หรือลูกค้านะคะ จะเห็นว่าจะมีทั้งที่เป็นสำนักงานใหญ่กับที่เป็นสาขานะคะ รายการภาษีขายนี้ตรงตามประกาศของสรรพากรที่จะบังคับใช้ต้นปีห้าแปดนี้นะคะ สามารถนำรายงานนี้ไปใช้ยื่นได้ค่ะ เราตรวจดูเรียบร้อยนะเราจะกดปุ่ม เอฟ สิบ นะคะ หรือ Escape เพื่อออกจากหน้าจอนี้ค่ะ เราจะ cancel นะคะ เพื่อออกจากรายงานภาษีขาย ลำดับต่อไปเราจะพิมพ์รายงานภาษีซื้อค่ะ เรามาที่หัวข้อรายงานภาษีซื้อ เลือกเมนูรายงานภาษีซื้อรวมยื่นเพิ่มเติม รหัสเมนู พี แวต บาย หนึ่ง ค่ะ เข้าไปเลยนะคะ โปรแกรมจะขึ้นช่วงสาขามาให้อยู่แล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ ลงมาที่ช่วงของวันที่นะคะ ในที่นี้เราเลือกพิมพ์โดยระบุเป็นระดับวันที่ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เป็น ศูนย์หนึ่งทับศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ถึง สามสิบเอ็ดทับศูนย์หนึ่งทับสองห้าห้าแปด ซึ่งโปรแกรมขึ้นมาให้เราอัตโนมัติอยู่แล้ว จากนั้นเราก็สามารถที่จะคลิกปุ่มโอเคด้านล่างได้เลยค่ะ เราจะเลือกดูทางจอภาพนะคะ กดปุ่ม Print ค่ะ รายงานภาษีซื้อก็แสดงออกมาให้เห็นแล้วนะคะ มีเอกสารอยู่ทั้งหมด หก รายการนะคะ รายการแรกเป็นรายการวันที่เก้านะคะ เป็นการขายซื้อเชื่อนะคะ แล้วก็รายการวันที่ สิบสาม สิบแปด แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด จะมี สาม รายการค่ะ คือค่าน้ำค่าไฟแล้วก็ค่าโทรศัพท์ ตัวเลขของภาษีซื้อที่เราได้นะคะ ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบจุดสองศูนย์ ค่ะ จะเห็นว่าภาษีซื้อมากกว่าภาษีขายนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องมีการขอคืนภาษีในเดือนถัดไป เราจะไปทำการบันทึกบัญชีนะคะ กด Escape เพื่อออกจากหน้าจอรายงานภาษีซื้อค่ะ กด Cancel อีกครั้งเพื่อกลับมาเมนูหลักนะคะ จากนั้นเข้าที่ระบบบัญชีแยกประเภท คลิกที่ Workflow คลิกที่ลงรายวันนะคะ การบันทึกรายการปรับปรุงนี้เราจะทำงานที่ระบบสมุดรายวันทั่วไป โปรแกรมจะขึ้นสมุดรายวันทั่วไปมาให้เป็นอัตโนมัตินะคะ เราคลิกโอเคได้เลยค่ะ เพิ่มรายการใหม่ให้กดปุ่มเพิ่มหรือกดปุ่ม เอฟ สาม ที่คีย์บอร์ด เข้ามาแล้วเราจะบันทึกรายการปรับปรุงหัวข้อย่อยที่สองของวันที่ สามสิบเอ็ด นะคะ ใส่วันที่ สามสิบเอ็ด ค่ะ ลงมาที่หัว voucher ว่าปิด ปิดภาษีซื้อ ภาษีขายนะคะ ศูนย์หนึ่งทับห้าแปด ลงมาที่ชื่อบัญชีค่ะ ภาษีซื้อและภาษีขายนะคะ เราจะเดบิตภาษีขายนะคะ เราจำรหัสบัญชีไม่ได้ เราจะคีย์คำว่าภาษีขาย แล้วก็เราจะเครดิต เราจะเดบิตลูกหนี้การค้านะคะ เนื่องจากภาษีซื้อมีมากกว่า ขอโทษค่ะ ลูกหนี้สรรพากรนะคะ บัญชีลูกหนี้สรรพากรรหัสเป็น หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าศูนย์สาม ค่ะ แล้วก็เราจะเครดิตภาษีซื้อค่ะ จากนั้นก็มาใส่ตัวเลขนะคะ ภาษีขายเท่ากับ ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์จุดสองศูนย์ นะคะ ส่วนบัญชีลูกหนี้สรรพากรเรายังไม่ใส่ตัวเลขนะคะ เราข้ามมาใส่ตัวเลขของภาษีซื้อกันค่ะ อ๋อ ขอโทษนะคะ ยอดเงินภาษีขาย สี่แปดเจ็ดเก้า นะคะ ส่วนภาษีซื้อคือ ห้าหนึ่งเจ็ดศูนย์จุดสองศูนย์ จะเห็นว่ายังขาดตัวเลขของบัญชีลูกหนี้สรรพากรนะคะ เราจะใช้ปุ่ม เอฟ สอง สมดุลค่ะ ลูกหนี้สรรพากรจะได้ตัวเลขเป็น สองร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดสองศูนย์ นะคะ อยู่ด้านเดบิต สำหรับรายการปิดภาษีซื้อภาษีขายนี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย เรากดปุ่ม เอฟ สิบ เพื่อบันทึกค่ะ โปรแกรมถามว่าให้เครื่องรันหมายเลข voucher ให้หรือไม่กดปุ่ม yes ค่ะ โปรแกรมก็จะทำการเคลียร์หน้าจอนะคะ เพื่อให้เราบันทึกรายการ voucher ใบต่อไป แต่ตอนนี้เราบันทึกเสร็จแล้วนะคะ เรา escape ออกมาค่ะ กลับมาที่หน้าจอของรายการ voucher ของสมุดรายวันทั่วไป จะเห็นว่ามีรายการปิดภาษีซื้อภาษีขายที่เพิ่งเพิ่มไปเมื่อสักครู่เสร็จเรียบร้อยแล้ว เป็นอันว่าเราเสร็จการบันทึกรายการวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม การตั้งค้างรับค้างจ่าย หัวข้อย่อยที่สองนะคะ ปิดภาษีซื้อภาษีขายเรียบร้อยแล้วค่ะ